ความยึดติดกับความสุขนั้นทำให้เราเป็นทุกข์ในที่สุด การที่เรามาเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในโลกใบนี้ ก็เพราะติดข้องในกาม พระพุทธเจ้าบอกว่ากามนั้นมันมีสุข แต่มันมีน้อย และก็มีโทษมาก โทษของมันก็คือพอเรายึดติดข้องติดกับมันไปแล้ว มันจะพาเราเวียนว่ายตายเกิดเป็นทาสของมัน พาเราทำโน่น พาเราทำนี่มากมาย อยากจะเอามันมาเพื่อทำให้เรามีความสุข จึงเรียกว่ากามสุข ความสุขที่เกิดจากกาม คือความสุขที่ได้จากรูปเสียงกลิ่นรส และสิ่งมากระทบทางกายหรือโผฏฐัพพะทางใจต่างๆ นี่แหละถ้าเราไม่เท่าทัน และเราก็ทำตามตัณหาแสวงหาสิ่งนั้นสิ่งนี้มาบำรุงบำเรอจิตใจอยู่ตลอดเวลา มันทำให้เราพัวพัน มันทำให้เราติดข้อง และทำให้เรามีจิตที่มีนิสัยอยากจะแสวงหาสิ่งเหล่านี้อีก มันก็พาเราเวียนว่ายตายเกิด เกิดแล้วเกิดอีกเพื่อมาหามันอีก และไม่มีวันสิ้นสุดไม่มีวันพอ จนกว่าเราจะเริ่มรู้แล้วว่า ความอยากนั้นมันเป็นโทษ ความอยากนั้นมันพาเราเกิด และเราก็พยายามดับสังขารปรุงแต่ง ดับความอยาก นี่แหละมันจึงจะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะนำพาเราออกจากระบบวังวนนี้สักที
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ